สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เซเฟสเลิฟทาโร่นะคะ วันนี้มาดูซิว่าพลังงานความรักความสัมพันธ์ของใครจะเข้ามาในคลิปของแม่หมอในวันนี้นะคะ คนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ พลังงานความรักความสัมพันธ์ก็จริงๆคุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งอยู่ <laughs> ในชีวิตแล้ว คุณอาจจะมีคู่แล้วนะ แต่ในการมีคู่เนี่ยก็เหมือนอยู่กันแบบเพื่อนแล้วอะ เหมือนอยู่กันแบบเพื่อนแล้ว แต่ในความรู้สึกของคุณน่ะแม่หมอสัมผัสได้ว่าคุณรับรู้พลังงานบางอย่างอะโดยที่อาจจะไม่ใช่คนอื่น อาจจะไม่ใช่ว่าคุณไม่ใช่นอกใจคู่ของคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่มันมีพลังงานบางอย่าง มันมีแรงกระตุ้นบางอย่างในใจของคุณที่คุณตัดไม่ขาดอะคุณรับรู้ได้ถึงพลังงานนั้น คุณรับรู้ได้ถึงสิ่งที่มันเข้ามากระทบหัวใจของคุณน่ะ บางทีอ่ะคุณก็แฟนคู่ครองก็มีแล้วนี่แหละ แต่มันมีบางอย่างลึกๆที่ทำให้คุณแบบคิดถึงหรือโหยหา แต่คุณก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร คุณก็ไม่รู้ว่าเป็นพลังงานอะไร พลังงานไหน คุณรู้สึกว่ามันยังไกลอ่ะ มันเป็นความรู้สึกแบบคุณคิดถึงคนไกล คุณคิดถึงคนที่คนไกลคนที่อยู่ที่ไหน แม่หมอถามไปคุณก็ตอบไม่ได้อ่ะ มันเป็นพลังงานของความไกลกัน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบมันเหมือนท้าทายความรู้สึกของคุณ แล้วคุณก็กลัวใจตัวเองเหมือนกันนะ พลังงานมันนี่แปลกอยู่นะ แปลกอยู่ คุณกำลังต่อสู้กับความคิดของตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณ บางคนอาจจะสงสัยเฮ้ยหรือเป็นพลังงานของ twin flame นะกำลังกระตุ้นกำลังเรียกร้องคุณอยู่ แม่หมอสัมผัสได้ถึงสิ่งที่มันคุณกำลังแบบเอาออกจากหัวไม่ได้อะแล้วสำคัญที่สุดอะคุณไม่รู้ว่าเป็นใครนี่แหละ ดูแบบเหมือนเวทมนต์ไหม ดูเหมือนแบบเพ้อเจ้อไหมแต่จริงไม่ใช่นะ ต้องเป็นของใครสักคนหนึ่งแน่เลย คลิปนี้ต้องเป็นของใครสักคนหนึ่งที่มีพลังงานแบบนี้นะคะ มาให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติมนะ มาให้ไพ่ช่วยบอกแม่หมอหน่อย เพราะว่าถ้าเป็นออกมาพลังงานแบบนี้แม่หมอก็ต้องดูคุณก่อนแล้วกันนะ จะไปถามหาเขาเลยก็ไม่ใช่ เพราะว่าคุณก็ยังไม่รู้ว่าเขามีตัวตนหรือเปล่าอะแล้วคนข้างกายคุณก็มี แต่คุณก็รู้สึกคนข้างกายคุณอะยังไม่ใช่พลังงานที่จะมาเติมเต็มแบบ spark แต่ก็คบกันบางคนก็คบกันมายาวแล้วล่ะ อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณ แต่คุณก็กำลังทวินหา twin flame อยู่หรือเปล่าแม่หมอไม่แน่ใจนะมาให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติมตัวคุณหน่อยนะ The Moon ความคิดถึง Judgment สี่เหรียญ Death The Empress คุณรับรู้ได้ถึงพลังงานของ ถูกต้องแล้วล่ะ คุณไม่บ้าหรอก เพราะไพ่ออกมาคุณไม่บ้าหรอก คุณคิดถึงอยู่ เพราะว่าพลังงานน่าจะเป็น Twin Flame นะเอาจริงๆก็เขาอาจ Twin Flame เนี่ยบอกเลยในความเชื่อของแม่หมอในเป็นความเชื่อส่วนตัวนะ บางทีไม่ได้ลงมาด้วยเราไม่ได้มี Twin Flame ลงมาด้วย หรือบางทีมีก็ไม่ได้เจอกันก็มีในภพชาตินี้ไม่ได้เจอกันก็มีอยู่กันคนละฟาก คนละฟากทวีปฟากประเทศเลยก็มีนะ ในช่วงจังหวะชีวิตถ้าไม่ได้เจอกันก็คือไม่ได้เจอกันเลย และในตอนนี้ พลังงานของเขาก็กำลังคิดถึงคุณอยู่เหมือนกัน เขาก็ไม่รู้หรอกเขาคิดถึงใครอ่ะ เพราะ Twin Flame มันจะเป็นการสื่อสารทางด้านจิตใจ เป็นการสื่อสารทางด้านจิตวิญญาณ เหมือนการโทรจิตถึงกัน มีกันและกันอยู่ในใจ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่จักรวาลเปิด ให้คุณได้กระชุ่มกระชวยหัวใจแบบว่าอาจจะเหนื่อยกับชีวิตมามากพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้ชีวิตก็เนื้อคู่คนที่เขาเนื้อคู่ของคุณเนี่ยที่จักรวาลประทานมาให้ในภพชาตินี้หรือคนที่คุณเลือกมาแล้ว ถึงเขาจะดีถึงเขาจะไม่ดียังไงเขาคือเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณนะเขาก็อยู่กับคุณเนี่ยแหละเขาก็อยู่กับคุณแต่พลังงานของ Twin Flame เนี่ยกระตุ้นทางด้านจิตใจ ซึ่งกันและกัน คุณก็รู้สึกดีนะ คุณรู้สึกดีกับความรู้สึกนี้ แต่ก็มันมีความรู้สึกงงนิดนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณ คุณรู้สึกว่าทำไมถึงถวิลหาใครก็ไม่รู้ที่ไม่รู้จักทำไมพลังงานนี้ถึงเข้ามารับรู้ได้ว่ามันเหมือนมีตัวตน มันเหมือนมีพลังงานจริงๆแต่ที่คุณไม่ได้บอกใครได้เลย ถ้ามีเพื่อนสนิทก็บอกเฮ้ยฉันคิดถึงใครก็ไม่รู้แล้วคิดถึงใครแล้วไม่รู้อย่างเงี้ยคุณก็บอกเขาไม่ได้อีกเพราะว่าคุณก็ไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดถึงใคร แต่สิ่งที่ไพ่อยากจะมาบอกก็คือมันเป็นช่วงจังหวะช่วงเวลาที่จักรวาลประทานให้คุณได้ เปิดละจะเรียกว่าเปิดก็ได้ เปิดให้จิตวิญญาณของคุณได้คอนเน็กกัน คุณน่าจะได้กระเถิบหรือขยับ การเรียนรู้ในการใช้ชีวิตได้เข้าใจชีวิตมากขึ้น ได้เข้าใจสัจธรรมในการใช้ชีวิตมากขึ้นแล้ว คุณถึงถูกเปิดในตรงนี้ คุณถึงเข้าใจตรงนี้ได้มากขึ้น รับรู้ถึงพลังงานตรงนั้นได้มากขึ้น เพราะจิตของคุณบริสุทธิ์มากขึ้น สิ่งที่แม่หมอเห็นนะ ก็คือการที่ <laughs> คุณชีวิตเปลี่ยนเนาะ เหมือนว่าที่ผ่านมา คุณเจออะไรมาเยอะ แล้วจุดนี้มันมีความสบายใจละ พอคุณมีความสบายใจมากขึ้นเนี่ย ทุกอย่างมันลงตัวกับชีวิตมากขึ้นเนี่ย ทั้งทางด้านจิตใจ ทั้งทางด้าน กายภาพเลยเนี่ยนะ อำนาจบารมีหรือเขาเรียกช่วงจังหวะของบารมี ของคุณน่ะมันสูงขึ้นมันเต็มขึ้นพอมันเต็มขึ้นมันก็เหมือนคุณได้ตื่นรู้ขึ้นน่ะคุณเลยมีเซนส์ในการสัมผัสได้ถึงพลังงานตรงนี้แล้วก็มีความสุขด้วยคือไม่ต้องเห็นก็ได้ไม่ต้องรู้ก็ได้แต่รู้ว่ามีพลังงานนี้จริงๆมีพลังงานที่รักคุณจริงๆมีพลังงานที่ห่วงใยหรือก็คิดถึงคุณจริงๆตรงนั้นก็คือความสุขแล้วคุณก็เก็บไว้ในใจของคุณนี่แหละมันคือความสุขทางใจของคุณแล้วนะคะแล้วไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมคะเนี่ย วันนี้พลังงานแปลกที่สุดเท่าที่แม่หมอทำคลิปมา The Fool 6 ดาบ 10 ดาบ 8 ถ้วย Strength ไพ่อยากจะบอกอะไรไพ่อยากจะบอกว่า จะมีการเดินทาง เดี๋ยวแม่หมอจะขอขยาย8ถ้วยนะ8ถ้วย9เหรียญ อัศวินถือดาบ6ดาบ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะไม่ต้องไปโฟกัส ไม่ต้องไปโฟกัส ที่พลังงานตรงนี้ไม่ต้องไปแบบว่า ทำให้ชีวิตดู สี่ไม้เท้าทำให้ชีวิตดูขับเคลื่อนไปได้ช้าลงอ่ะ สู้อะไรมานักต่อนักแล้วผ่านอะไรมาก็เยอะแล้วจะมาตกม้าตายเพราะความรู้สึก อย่างนี้ไม่ได้ นี่คือโลกปัจจุบันต้องบอกตัวเองนะฉันจะอยู่กับปัจจุบัน บอกกับตัวเองแบบนั้นนะใช้ชีวิตอิสระตอนนี้มีอิสระแล้วจะไม่ต้องให้พลังงานใดๆทั้งสิ้นมาควบคุมอิสรภาพที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณ สิ้นสุดความ รู้สึกแย่ๆนะมันแม่หมอมองว่าบางทีคุณเครียดเลยนะ บางทีคุณออกแนวเครียดเลยนะว่าจะเจอใครหรือเปล่าจะมีใครหรือเปล่าแล้วทำไมจะต้องทิ้งสามีที่บ้านภรรยาที่บ้านหรออะไรอย่างเงี้ยแบบไม่อยากก็ไม่อยากทิ้งเขาคือเพื่อนที่ดีนี่เครียดไปอย่างนั้นคิดไปเองแบบนั้นเลยนะ10 ดาบอะ จะต้องจบหรือเปล่าจะต้องจบจากคนรักนี้ถึงจะได้เจอเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไปแบบนั้นเลยก็คุณไม่อยากมีชีวิตที่แบบว่าจะต้องไปจบชีวิตหมายถึงว่าจบความสัมพันธ์ในชีวิตกับใครอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปเครียด เดินหน้าต่อใช้ชีวิตอิสระต่อหาสิ่งดีๆให้กับชีวิตเพิ่มเติมไปเรื่อยๆออกจากจุดที่คุณรู้สึกแบบคิดถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยเก็บเกี่ยวพลังงานตรงนี้เข้าไว้มันมีก็คือมีนะสัมผัสได้ก็คือสัมผัสได้ก็ให้รู้ไว้ไปเป็นกำลังใจอาจจะเป็นหนึ่งในการที่คุณจะได้พูดคุยทางด้านจิตวิญญาณก็ได้ได้เหมือนมันเหมือนเราได้พูดกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้อะบางคนพูดกับพระอย่างเงี้ยเนาะขอพรพระก็เหมือนเราพูดกับพระแล้วก็เหมือนพูดคนเดียวอะคุณก็เหมือนกันคุณรู้สึกว่าเขามีพลังงานตรงนี้คุณก็พูดส่งต่อความรู้สึกในใจมีอะไรก็ปรึกษาไปลอยๆแบบนั้นก็ทำให้สบายใจเหมือนกันคุณ จะเอาชนะกับเรื่องนี้ได้ คุณจะเอาชนะกับสิ่งสิ่งนี้ได้ เป็นอะไรที่แปลกมากๆเป็นอะไรที่แปลกมากๆเดี๋ยวแม่หมอขออ่านเพิ่มเติมมันน่าสนใจมากๆเลยนะพลังงานของคุณอะเอาจริงๆถ้าเป็นของใครอะ ถ้าไม่กล้าบอกก็กดไลค์มาก็ได้ แม่หมอจะได้รู้ว่า ใช่ของคุณจริงๆเพราะว่าน่าสนใจพลังงานน่าสนใจมากๆแต่ถ้ากล้าคอมเมนต์ก็บอกเลยว่านี่แหละแม่หมอเป็นแบบนี้เลยแต่ถ้าไม่กล้าก็กดไลค์มาได้เลย5เหรียญ The Star 2ไม้ เด็กถือไม้ แล้วก็อัศวินไม้ ถ้าคุณยังติดอยู่กับความรู้สึกนี้อยู่แล้วมันจะทำให้คุณแบบอึนๆอย่างเงี้ยคุณจะรู้ตัวเองเลยว่าถ้าติดหรือแบบมันเหมือนติดหล่มความรู้สึกตรงนี้แล้วออกจากหล่มไม่ได้แล้วจะอย่าให้หล่มก็คือ ดินที่มันเป็นโคลนเป็นน้ำอะที่ลุ่มอะไรแบบเนี้ยเยอะๆเลยนะถ้าคุณติดอยู่ตรงนี้มากๆอะ ให้มันดูดลึกลงไปลึกลงไปอะมันจะเสียประโยชน์เปล่าๆมันจะเสียภารกิจมันจะเสียการใช้ชีวิตของคุณเปล่าๆในเรื่องนี้ก็คุณรู้สึกดีก็เอาตรงนี้เอาความรู้สึกดีว่ามันมีจริงเพราะคุณไม่สามารถบอกใครได้เนี่ยเอามาเป็น passion ให้กับการใช้ชีวิต มีความรู้สึกว่าอย่างน้อยเรายังมีความหวังนะมีคนรอเราอยู่นะยังมีความหวังว่าเรามี twin flame นะเรามีความหวังว่าเรามีคนที่ดีที่สุดคนที่รักเราที่สุดนะคนที่ปรารถนาดีกับเราคนคนนั้นคือเรามีความหวังไว้ในภพชาตินี้ก็แค่นั้นแล้วก็ พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยได้ส่งสัญญาณอะไรเงี้ยคุณอาจจะเหมือนคน ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะมองว่าบ้าอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่คุณก็ไม่ต้องไปบอกใครเขาว่าคุณคิดแบบนี้คุณก็คิดอยู่ในใจของคุณมันก็มีความสุขและคุณก็ขับเคลื่อนชีวิตไปจากพลังงานนี้ได้นะคุณจะมี action คุณจะมีแบบ มันเหมือนคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าผจญภัยเพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่โดดเดี่ยว นี่คือประโยชน์ คุณไม่สิ้นหวังเพราะคุณรู้สึกว่ามีพลังงานดีๆ support คุณอยู่ คุณไม่สิ้นหวังตรงนั้น มันก็เป็นแรงขับเคลื่อนทำให้คุณได้มีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้น เป็นจุดที่ดีเอาข้อดีตรงนี้มาแต่ถ้าคุณไม่ได้เอาข้อดีตรงนี้มาเนี่ย มันก็จะเป็นการโหยหาเป็นการแบบโอ้โหมองคนรอบข้างหรือมองสามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันแบบโอ้โหเธอนี่มันแบบ anti เขาไปเลยเพราะ anti เขามากๆแล้วมันเราก็ไปคว้าเอาอากาศคว้าเอาลมอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยอย่างน้อยเพื่อนที่ดีที่สุดในปัจจุบันก็คือสามีและภรรยาไม่ว่าเขาจะดีเขาไม่ดี มากแค่ไหนถ้าเกิดเขาอยู่กับเราแสดงว่าเขาก็ยังอยากจะอยู่กับเราอยู่แล้วเราอยู่กับเขาเราก็ต้องอยากอยู่กับเขาเนี่ยก็คือข้อดีความเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดตรงนี้ จับพลังงานของเนี่ย คนที่เขาอยู่กับคุณเนี่ยพลังงานของไพ่ใบนี้ บ่งบอกว่าคุณกำลังคุยกับใครคือคุณกำลังคิดหรือคิดถึงใครอยู่แต่คุณก็มีคนที่อยู่ข้างกายคุณอยู่ด้วย คือไพ่ใบนี้บอกแม่หมอไงแม่หมอก็เลยเข้าใจว่าคุณกำลังนึกถึงใครสักคนหนึ่งอยู่เดี๋ยวแม่หมอจะให้ไพ่ช่วยบอกเกี่ยวกับพลังงานของคนที่คุณนึกถึงอยู่พลังงานของ Twin Flame ของคุณหรือเปล่าไม่รู้หรือใครก็ได้หรือเป็นคู่ของคุณก็ได้ใครก็ได้เนี่ยเขามี จิตวิญญาณผูกพันกันในเรื่องไหนกับคุณคะ เห็นไหมไพ่ใบนี้ต้องบ่งบอกแน่ชัดอยู่แล้วว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันแล้วก็สัมผัสกันได้ทางความรู้สึกแบบลึกซึ้งมากๆอ่ะโหยหาซึ่งกันและกันมากๆเป็นคนไกล เป็นสิ่งที่อยู่ไกลกันกับคุณ มากๆมีจริงค่ะมีจริง แล้วก็คิดถึงกันโหยหากันมากๆต่างคนต่างฝ่ายต่างโหยหาซึ่งกันและกันแล้วก็ต่างคนต่างคิดว่านี่แหละคือหนึ่งเดียว คือหนึ่งเดียวในใจ เขาก็กำลังนึกถึงว่าต้องมีใครสักคนที่เขารักจริงๆแล้วคนคนนั้นก็รักเขาจริงๆคุณก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน บางทีเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่เหมือนกันกับคุณก็ได้นะ โอเค ในสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ พลังงานนี้นะเขา passion พลังงานของคุณน่ะอาจจะเป็น twin flame อย่างที่บอกไปเพราะว่ามาสร้าง passion มาสร้าง passion มาสร้าง passion ให้กับกันและกันพอรับรู้ได้ถึงพลังงานนี้รู้สึกว่ามีกำลังรู้สึกว่าโอ้โหสู้งานมากๆทั้งที่ก็ไม่รู้จักอะไรเอาข้อดีตรงนี้แหละ เอาข้อดีตรงนี้แหละนะคะว่าเอาพลังงานดีๆตรงนี้เพราะคุณไม่ได้มีตลอดเวลาอยู่แล้ว คุณไม่ได้มีพลังงานอย่างนี้ตลอดเวลาเพราะชีวิตในประจำวันของคุณคุณก็ยังต้องทำงานทำภารกิจอะไรของคุณไปก็เอาข้อดีมันเหมือนกันที่คุณได้หันกลับมารักตัวเองอีกครั้งนึงได้หันกลับมาใส่ใจตัวเองอีกครั้งนึงคุณมีความหวังในการใช้ชีวิตอีกครั้งไม่ว่าคุณจะมีอายุเท่าไหร่นะไม่ว่าอายุเท่าไหร่เลยจริงๆถ้ามีพลังงานตรงนี้เข้ามาเนี่ยคุณจะรู้สึกมีความสุข คุณจะรู้สึกว่าคุณก็มีหนึ่งในใจของคุณภพชาตินี้อาจจะไม่ได้ตามมาเกิดด้วยกันหรืออาจจะไม่ได้อยู่ ในช่วงชีวิตที่จะต้องมา connect หรือได้มา union กันก็จงจำเอาไว้ว่าคุณไม่เหงาหรอก พลังงานนี้สื่อถึงกันได้จงจำเอาไว้แบบนั้นแล้วก็อย่าให้พลังงานนี้เข้ามาทำให้ชีวิตปัจจุบันของคุณต้อง บิดเบือนจะต้องแบบ คล้ายๆว่าอะไรอะ ถ้ามีพลังงานของบางคนที่เอาพลังงานนี้เข้ามาแล้วเป็นตัวกำหนดเลยเคลียร์คนข้างกายทิ้งไปเลยอย่างเงี้ย แล้วพอเคลียร์ไปเคลียร์ทิ้งไปหมดเลยว่าฉันจะต้องเจอ twin flame ฉันจะต้องเจอเคลียร์เนื้อคู่ทิ้งไปอย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่งโอ้โหทีนี้มันไม่ใช่จุดประสงค์อ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่เพราะว่าอะไร มันไม่ใช่สิ่งที่คุณเลือกอ่ะเพราะว่าคุณเลือกมาแล้วไงคุณเลือกเนื้อคู่คนนี้มาแล้ว คุณเลือกมาแล้วว่าคุณจะต้องมาเจอเนื้อคู่คนนี้แล้วเขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรกับคุณเขาก็อยู่กับคุณเนี่ยไอ้ความผิดเนี่ยมันคือความผิดที่แบบไม่ได้ว่าจะต้องเลิกกันใช่ไหมถ้าผิดถึงขนาดเลิกกันเราก็คงไม่ได้อยู่ด้วยกันกับเขาคนนี้แล้วดันมีพลังงานนี้เข้ามาแล้วเอาพลังงานนี้ไปโฟกัสแต่ทะเลาะกันปัจจุบันนะคุณแย่นะ ปัจจุบันน่ะแย่ เพราะว่าคุณต้องอยู่กับปัจจุบันเนี่ย คุณไปอยู่กับลมไม่ได้ คุณเอาลม คุณรู้ว่าลมมีจริง แต่คุณมองไม่เห็นลม ไขว่คว้าจับเป็นก้อนไม่ได้ แต่คุณรับรู้ได้ถึงความรู้สึกนั้นได้ ให้คุณอยู่กับความรู้สึกลมไว้ก่อนในตอนนี้นะ แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับคนที่เขาแม่หมอก็เห็นถึงการที่คนปัจจุบันของคุณเขาก็โอเคนะ เขาก็โอเคแหละ พูดง่ายๆแหละ ไม่ถึงกับเลวร้ายอะไรมากมายหรอกนะคะ ใช้ชีวิตความมหัศจรรย์อะ โลกใบนี้มันไม่มีความบังเอิญหรอก แล้วก็มันเป็นโลกมายา แล้วแม่หมอก็จะอ่านสายจิตวิญญาณเนาะทั้งสองช่อง แล้วก็มาอ่านความรักเนี่ยก็จะอิงไปทางนั้นด้วย ว่ามันเป็นโลกมายา ถ้าคุณสัมผัสได้ถึงพลังงานนี้ก็แน่นอนที่สุดว่า มันไม่มีความบังเอิญ แต่เราต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง บนโลกมนุษย์ใบนี้ ภารกิจของเรามีหน้าที่อะไรเราก็ทำไป อย่าให้ความรู้สึกมันมาฉาบฉวย มันชั่วคราวเท่านั้น มันชั่วคราวเท่านั้น มันรู้สึกแล้วมันก็หายไป คุณสังเกตตัวเองนี่แหละ ถ้าคุณรู้ตัวเองนะ ว่าคุณนึกถึงความรู้สึกตรงนี้ บางทีก็หายไปเหมือนกัน บางทีก็โดนตัดการเชื่อมต่อเหมือนกัน เพราะว่าจักรวาลก็อยากให้คุณอยู่กับปัจจุบันนะ ดังนั้นจะต้องโฟกัสที่ปัจจุบันสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ เป็นคลิปความรักที่อิงทางจิตวิญญาณมากๆเลย แล้วก็พิเศษสำหรับแม่หมอมากๆในวันนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลย มีความสุขมากๆในการใช้ชีวิตนะคะ ความสุขคุณเลือกได้นะคะ คุณโฟกัสได้ โลกใบนี้อยู่บนกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ โดยที่คุณจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม โลกใบนี้อยู่ในกฎแห่งแรงดึงดูด คุณคิดสิ่งใดคุณได้สิ่งนั้น คุณคิดแบบไหนคุณเป็นแบบนั้น ดังนั้นคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกชีวิต มีสิทธิ์ที่จะเลือกความรัก มีสิทธิ์ที่จะเลือกรูปแบบชีวิตของตัวเอง คิดรูปแบบความรักของตัวเองในจุดที่ดีที่สุด ไม่ให้ตัวเองทุกข์ ไม่ให้ตัวเองเศร้า โฟกัสไปแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิต ขอบคุณสิ่งที่เข้ามาในชีวิต ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณสถานการณ์ ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณสามี ขอบคุณภรรยาที่เข้ามาในชีวิต ขอบคุณทุกอย่าง แล้วคุณจะมีความสุขในปัจจุบันมากที่สุดนะคะ